ลัคนาตุลกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อความสมดุลและความสงบถูกท้าทาย นี่คือเวลาที่หัวใจต้องยืดหยุ่นและเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้ชาวลัคนาตุลจะได้รับแรงกระตุ้นจากดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่เรือนการงานและสุขภาพ ซึ่งส่งผลให้คุณรู้สึกอยากสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตการงานและการดูแลตัวเองมากขึ้น ดาวราหูที่ยังโคจรในเรือนความรักทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ มีความซับซ้อนและท้าทายความเข้าใจ การงาน พนักงานประจำจะมีโอกาสได้แสดงฝีมือผ่านโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือ แม้จะเจอแรงกดดันบางช่วง แต่หากคุณตั้งใจสื่อสารอย่างชัดเจน และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในทีม จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ฟรีแลนซ์ควรระวังการสื่อสารกับลูกค้าให้รอบคอบ และให้ความสำคัญกับรายละเอียดสัญญา งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ความงามหรือแฟชั่น จะมีโอกาสเติบโต เจ้าของกิจการจะต้องจัดการกับความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว การวางระบบบริหารและดูแลทีมจะเป็นหัวใจของความสำเร็จในเดือนนี้ อย่าลืมให้เวลากับการพักผ่อนและฟื้นฟูพลังใจ คนว่างงาน ควรเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แม้จะเป็นงานที่ไม่ตรงสายงานเดิม การเรียนรู้ทักษะใหม่จะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต การเงิน การเงินมีแนวโน้มมั่นคงในช่วงต้นเดือน แต่ช่วงปลายเดือนควรระวังรายจ่ายที่เกิดจากอารมณ์หรือความอยากทันที การวางแผนการเงินอย่างมีระบบจะช่วยให้คุณควบคุมรายจ่ายได้ดีขึ้น และเปิดโอกาสให้เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรัก คนโสดจะมีโอกาสพบคนที่มีความน่าสนใจและเข้ากับสไตล์ชีวิตของคุณได้ดี ความสัมพันธ์อาจเริ่มจากมิตรภาพหรือความสนใจร่วมกัน จงใจเย็นและให้เวลาความสัมพันธ์เติบโต คนมีคู่อาจมีความขัดแย้งเล็กน้อยในเรื่องการสื่อสาร แต่หากทั้งสองฝ่ายยอมเปิดใจฟังกัน จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การให้เวลาและความอบอุ่นแก่กันเป็นสิ่งสำคัญ โชคลาภ โชคลาภมาจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง หรือได้กำไรจากงานอดิเรกที่ทำด้วยใจรัก เลขเด่นเกี่ยวข้องกับวันที่สำคัญในชีวิตคู่หรือการเริ่มต้นใหม่ เรื่องเด่นของเดือนนี้ คุณจะได้เรียนรู้ว่าความสมดุลที่แท้จริงไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการยอมรับในความไม่สมบูรณ์ และหาทางเดินที่พอดีสำหรับตัวเอง เรื่องที่ต้องระวัง อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความกังวลทำให้คุณลังเลในการตัดสินใจ เดือนนี้ควรตัดสินใจด้วยใจที่สงบ และเปิดรับคำแนะนำจากคนใกล้ตัว หลีกเลี่ยงการด่วนสรุปหรือการตอบสนองอย่างรีบเร่ง บทสรุปของลัคนาตุล กรกฎาคมนี้ คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้และฝึกฝนความยืดหยุ่นในชีวิต เมื่อคุณรู้จักสร้างสมดุลระหว่างความรับผิดชอบกับการดูแลใจ คุณจะผ่านทุกบททดสอบไปได้ด้วยความมั่นคงและสุขสงบ